สำหรับในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยถึงตัวละครที่ EX จะมาในรอบ ห้า ปี โดยนะครับคลิปนี้ที่ผมต้องบอกก่อนนะว่าคำตอบเนี่ยผมได้มาจากเพื่อนๆในตอนที่ผมไลฟ์ก็คือจากในแชทนั่นแหละทุกคนต่างออกความเห็นกันนะ เอาละแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะครับ ก็คือมีอยู่ สาม ตัวนะ ตัวแรกก่อนเอาให้ชัดมันมาตอน Jump Festa หรือเดือนธันวาวันที่ สิบหก กับ สิบเจ็ด ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้ลงคลิปไปแล้วนะครับ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาไล่นะหนึ่งไคโดนะครับแต่ว่าเป็นไคโดร่างไฟที่มันก่อนที่จะแพ้ลูฟี่นั่นเองนะสองริวคุกิวครับสามโมโมโนะสึเกะร่างโตนั่นเองจิตใจเป็นเด็กแต่ร่างโตแล้วนะครับเอาละทีนี้เดี๋ยวผมอบอกก่อนว่าทำไมได้ข้อสรุปเป็นดังนี้เพราะว่าในแชทเนี่ยคือเพื่อนๆเนี่ยแหละต่างออกความเห็นกันแล้วแบบเฮ้ยแม่งใช่เอาละทีนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกประเด็นให้เลยก่อนหนึ่งทำไมไคโดถึงจะมาอันนี้คำแรกก่อน เหตุผลเนี่ยเพราะว่าไอ้ร่างไฟเนี่ยมาเรียกว่าเป็นร่างสุดท้ายของไคโดแล้ว และถามว่าไคโดเนี่ยเป็นตัวอวยของคนประเทศญี่ปุ่นไหมคำตอบก็คือใช่ด้วยนะครับหมายความว่าถ้ามาเนี่ยแม่งขายได้ เอาไว้ชัดนะคือทีเนี้ยมันมีเรียกว่าเป็นตัวคู่ปรับคู่แข่ง หนึ่งไคโดแต่เป็นร่างไฟนะครับสองเป็นในส่วนของตัวคิซารุ ไอ้สองตัวเนี้ยเราต้องมาลุ้นกันว่าตัวไหนจะมาแทนกันซึ่งมันสามารถทดแทนกันได้ แต่ปัญหาก็คือว่า เมื่อกี้ผมบอกแล้วนะครับ ริวคุกิว โมโมะและไคโดร่างไฟปัญหาคือ ริวคุกิวกับคิซารุมันเป็นกองทัพเรือเหมือนกันหากจะมาคู่กันเลยเหรอ ก็ไม่น่าใช่ถูกไหมครับเพราะว่าตามปกติตัวเกมเนี่ยมันจะมาเป็นแบบนี้ ฝ่ายร้ายฝ่ายดีงงปะมันจะมีแค่นี้ฝ่ายร้ายสองฝ่ายดีหนึ่งฝ่ายฝ่ายดีสองฝ่ายร้ายหนึ่ง หรือถ้าเป็นอย่างตอนอาคาและยามาโตะใช่ไหมอาคาคือกองทัพเรือ คือมันมีกองทัพเรือฝ่ายร้ายฝ่ายดีอ่ะมันแยกมันแยกเป็นสามฝ่ายก่อน แล้วอีกต่อมาก็เป็นยามาโตะ ชัดเจนเลยครับเนี่ยเนี่ยคือมันเป็นอย่างเงี้ยดังนั้นถ้าจะหากให้มันมาแบบสองตัวเลยเป็นไปได้ไหมก็อ่ะก็บอกกันตามตรงว่าเป็นไปได้นะฮะ อาจจะไคโดไฟไม่มาแล้วเป็นคิซารุกับริวคุกิวเลย โอเคปะแต่ทีเนี้ยที่ผมชั่งใจว่าเดือนธันวาเนี่ยตัวแรกน่าจะมาคือริวคุกิวหรือคิซารุนี่แหละอันนี้คือตัวแรกเดือนธันวาซึ่งเป็นตู้แทรกนะฮะยังไม่ใช่ตัวแรกของห้าปี ตัวแรกห้าปีจะมาสิ้นเดือนธันวาแล้วผมบอกตรงนี้เลยนะครับว่าถ้ามาอ่าโทษทีฮะมาสิ้นเดือนหนึ่งเดือนมกราประมาณนั้น ก่อนที่ตู้ตัวแรกจะมาไอตัวแทรกเนี่ยมาเดือนธันวากลางเดือนเนี่ย คำแนะนำคืออย่าสุ่มนะบอกตรงนี้เลยย้ำอีกทีนะครับจริงๆคลิปทำย้ำไปแล้วล่ะแต่ย้ำอีกทีกลัวเผื่อคนบางท่านจะไม่ได้ฟังนะ มาวันแรกอย่าสุ่มนะครับไปสุ่มวันสุดท้ายเพราะว่ามันจะเป็น EX ตู้บัตรดำเหมือนตอนนิกะตอนเนี้ย ไปสุ่มตอนก่อนที่ตู้มันมาก่อนที่ตู้ไอตัวแทรกมันจะหมดนั่นแหละเดี๋ยว EX มันจะมาคุณค่อยสุ่มตอนนั้นเพราะว่าคุณจะได้สองเด้งเด้งแรกก็คือตัวแทรกเดือนธันวาอันนี้ได้แล้ว อันดับต่อมาคือพอมันเป็นตู้บัตรดำเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยมันอาจจะมีตู้แทรกเรื่อยๆคุณค่อยไปสุ่มตอนนั้นอีกทีแล้วบัตรดำคุณจะการันตีอีกทีด้วยอาจจะได้ สองถึงสาม เด้งเลยคืออาจจะแบบ สี่พัน เพชรได้ อี เอ็กซ์ สาม ตัวประมาณนั้นสรุปเป็นประมาณนี้นะ เอาล่ะตัวที่สองคิดว่าน่าจะมาเนี่ยก็คือไคโดไฟ อันนี้คือตัวที่สองคิดว่าน่าจะมาและตามด้วยโมโมะส่วนโมโมะเนี่ยบางท่านอาจจะมองว่า skill มันไม่มีซึ่งคนที่ดูเมะเนี่ยเอากันตรงๆผมข้ามเมะช่วงนั้นไปนะครับตอนที่ริวคุกิวมาโมโมะมันใช้ท่าโบโลเบต ใส่ตัวริวคุกิวงั้นหมายความว่าไอโบโลเบตเนี่ยคือ skill ของโมโมะแล้ว นั่นเองนะฮะส่วนอีก skill อาจอาจจะนะครับก็เห็นอยู่ว่ามันเลื่อนเกาะเลื่อนนู่นเลื่อนนี่นะครับอาจจะเป็นไม่ได้แบบอาจจะอาจจะมาเป็นสายโล่และกันธงอะไรสักอย่างหรืออาจจะเป็นแบบโมโมะคู่ ยามาโตะก็เป็นไปได้อันนี้คือที่วิเคราะห์กันในเพื่อนๆกันในแชทอะนะเป็นไปได้หมดทั้งสองแบบเนาะ ก็เป็นสรุปเป็นประมาณนี้ส่วนไคโดไฟเนี่ย อ่า อี เอ็กซ์ มาสองแล้วเป็นไปได้ว่ามาสามเป็นไปได้เป็นไปได้ย้ำว่าเป็นไปได้นะครับเพราะว่าสายหมัดมันตัว legend ตัวแรกแทบจะไม่อยากนับ หากเป็นไปได้อาจจะมาอีกตัวก็ได้เป็นไคโดหมัดอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นสีอะไรสีอะไร ถูกต้องครับสีเขียวครับเนื่องจากว่าสีน้ำเงินมีแล้วสีเขียวมีแล้วไอ้สีสีแดงครับคุณผิดสีแดงยังไม่มีอ่านมาเป็นสีแดงนะครับก็เป็นดังนี้แล้วกันส่วนที่วิเคราะห์กันอยู่ตอนนี้เป็นหมัดแดงเนาะส่วนไคโดไฟโมโมะเป็นโล่สีอะไรว่ากันแต่ตาม meta น่าจะน้ำเงินคือเอาโมโมะมาฆ่า ไคโดไฟใช่ป่ะต่อมาคือริวคุกิว ครับริวคุกิวอาจจะมาอีกสีเลยก็คือมาแพ้โมโมะอีกทีอะไรเงี้ยคือก็ค่อยว่ากันค่อยว่ากันแต่น่าจะเป็นเฉลี่ยประมาณนี้เฉลี่ยประมาณนี้นะครับว่าสามตัวละครที่คุยกับเพื่อนในแชทว่าน่าจะมาก็สรุปเป็นดังนี้ละกันส่วนตัว ละครอื่นๆนะฮะที่คนอาจจะสงสัยคือเฮ้ยแบ็กมาเรียจะมาไหมนะครับ กลุ่มร้อยอสูรน่ะซาสกิมาไหมแบ็กมาเรียมาไหม อ่าชอปเปอร์นะครับแล้วก็ในส่วนของแฟรงกี้ร่างใหม่จะมาไหมไอ้สี่ตัวนี้บอกเลยว่ามาแน่ แล้วก็กลุ่มของอ่าเผ่ามิงนะครับในส่วนของแครอท อ่าอินุอาราชินะฮะหรือว่าเป็นเนโกะมาบุชิคือทุกตัวคิดว่ามาหมดแต่เป็นร่างชูลอง แล้วก็มีอีกนะครับว่าคิงเปิดหน้ากากอันนี้ก็คือคุยกันนะคิงเปิดหน้ากากแจ็ค อ่าไม่ไม่อยากไม่ไม่อยากเรียกร่างอ่ะร่างไม่อุบาทมากเออขอขอไม่เรียกแล้วกันที่มันปิ้วออกมาแค่หัว <laughs> อุบาทมากแล้วก็ในส่วนของแจ็คนะครับในส่วนของอ่าแจ็คไฮบีด อ่าส่วนของควีนก็ไอที่ออกหัวเดียวแล้วก็คิงเปิดหน้ากากคิดว่าเป็นไปได้ว่าน่าจะมาแต่ว่าตัวละครนั้นอาจจะมาเป็น อี เอ็กซ์ ที่คนลุ้นกันเนี่ยคือแค่คิง อี เอ็กซ์ คิงเปิดหน้านะครับส่วนตัวอื่นน่าจะเป็น Legend และมาแน่ๆน่าจะแบบภายใน สองสาม เดือนเนี้ยอาจจะมาตู้ Legend เดือนหน้าเลยก็ได้หลังตู้นิกะโอเคเนาะก็อันนี้คือแบบคร่าวๆคาดการณ์กับตัวละครที่คาดว่าน่าจะเข้าในอนาคตไม่เกิน สามถึงสี่ เดือนนี้ที่เหลือเราก็ค่อยไปดูว่าจริงตามนี้หรือเปล่านะฮะอันนี้เป็นคำตอบจาก ที่ทำไลฟ์และได้คำตอบมาจากเพื่อนๆเนาะ รวมความคิดเห็นกันนั่นแหละว่าเป็นประมาณนี้ละกันนะครับ และตอนนี้ผมก็ได้สร้างอีกช่องหนึ่งขึ้นมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description ส่วนช่องนี้จะเป็นเกี่ยวกับในการเล่นล้วนๆแบบไม่มีการพูดคุยคือ gameplay ล้วนๆนั่นเอง หากใครต้องการที่จะเห็นผมเล่นตัวละครไหนเล่นตัวอะไรสามารถขอได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงที่ช่องนู้นให้ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม